เขาบอกว่าเป็นสารสกัดเข้มข้นเจ้มจนพิเศษเลยนะจ๊ะจาก tea tree ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ พบกับเกมอีกแล้วค่ะในช่อง SG Channel นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเซรั่มตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งแบบว่าได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างจากหลายๆท่าน บอกว่าแบบใครที่แบบหน้ามันเป็นสิว สิวเห่อสิวอักเสบอะไรเงี้ยหายช้า ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลย แล้วที่สำคัญคือราคาน่าคบหามากราคาแบบไม่ได้แบบ โอ้อย่างเงี้ยไม่ใช่ราคาแบบ ว้าว แอบกระซิบว่าซื้อได้ที่เซเว่นแล้วนะเธอ นั่นแหละ พูดมาสักขนาดนี้หลายคนน่าจะรู้แล้วแหละ คุมมันปราบสิวได้ อ่าอ่ะ อีกอย่างหนึ่งใบอีกอย่างนึงคือ สกัดจากต้น tea tree นะคะ มีจุลินทรีย์ที่ดีเป็นโปรไบโอติกดีต่อผิวสิวหายจริงนะคะ พูดมาสักขนาดนี้หลายคนคงรู้แล้วล่ะว่าคืออะไร แต่จะให้ดูนะคะว่าคือ Product ตัวไหนตาแดนตัวนี้เลยเห็นชัดไหมเอ่ย ตัวนี้มีขายที่เซเว่นแล้ว อืม โอเค นางชื่อว่า อ่ะ Plantnery tea tree Probiotic intense serum เผื่อแบบนนกุลมาเห็นบ้างแบบจะแอบจะแบบ อาจจะมาแบบ ตกหลุมรักเราใช้แบรนด์เดียวกับเขาอะไรอย่างนี้ <laughs> อีว่าอ่ะโอเค เดี๋ยวเกมจะมาพูดความรู้สึกหลังจากที่เกมได้ทดลองใช้ไปแล้ว คือเกมทดลองใช้ไปแล้วอ่ะขึ้น ซองที่สองแล้วเพราะว่าหนึ่งซองมันใช้ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆเกือบสองอาทิตย์นะเดี๋ยวเกมจะมาอ่านคำเคลมจากในเว็บของเขาให้ฟังนะคะว่าใครใช้ได้อะไรไม่ใครใช้ไม่ได้บ้างดีกว่าเนาะแล้วเกมจะบอกความรู้สึกของเกมให้ฟังแล้วกันนะขออนุญาตอ่านเลยตามสไตล์ซอกอโอเค เขาบอกว่าเป็นสารสกัดเข้มข้นเจ้มจนพิเศษเลยนะจ๊ะจาก tea tree ที่ปลูกด้วยวิธีแบบธรรมชาติและได้การรับรองจาก Organic สกัดด้วยการ ด้วยกรรมวิธีพิเศษทำให้เจ้มจน ประมาณนี้นะคะ ใครบ้างที่สามารถใช้ได้ก็คือก็ คนที่มีปัญหาเป็นสิว สิวอักเสบ สิวอุดตัน แล้วก็มีปัญหา ผิวแพ้ง่าย ผิวเซนซิทีฟ ผู้ที่มีปัญหาหน้ามัน ผิวผสม ผิว มีความมันส่วนเกินบนใบหน้าเยอะ ผู้ที่เผชิญปัญหามลภาวะ มีคราบสิ่งสกปรกอุดตันนะคะ คือคนที่มีปัญหาพวกนี้เอาไปเลย เอาไปใช้เลย ดีจริงๆ เพราะซอกอใช้แล้วก็ รู้สึกดีนะคะ แล้วตัวนี้บอกเลยว่าเขาไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน ไม่มีสีสังเคราะห์ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีซิลิโคน คือทุกคนปลอดภัยหายห่วงนะคะ พวกนี้ หลังจากที่เกมได้ทดลองใช้ รู้สึกว่าโอเคเลย อันนี้คือหน้าที่ยังไม่ลงกันแดดนะ เพราะว่ากะว่าจะมาลงให้พวกเธอดูอีกรอบหนึ่ง รู้สึกว่าแบบ อ่ะควบคุมความมันได้ดีแล้วหนึ่งนะคะ สิว สิวที่มันขึ้นบริเวณช่วง ช่วงเนี้ย อ่ะ มัน มันขึ้นมารู้สึกตุยๆ รู้สึกปวดๆใช่ปะอืม แล้วเราทาไป พออีกวัน เราไม่รู้ว่ามันยุบช่วงไหน แต่คือเรารู้สึกว่า เออ มันอันตรธานจนแบบเราลืมไปแล้วว่าเราเป็นสิวนี่หว่า ประมาณเนี้ย เข้าใจใช่ปะ คือแบบ เอ้า เราเป็นสิวนี่หว่า แต่ใช้ตัวนี้ไปแล้ว คือช่วงนี้ ช่วงนี้คือทดลองน้องอยู่ไง ก็เลยแบบ เราก็ใช้ทุกวันทุกวัน เอ้า สิวเราหายไปนี่หว่า ก็เลยแบบ โอเคเลย ตัวนี้คือแบบดีเลยสิวยุบ มาดูตัวเนื้อเซรั่มกันบ้างนะคะ เนื้อเซรั่มค่อนข้างที่จะแบบเบา เบามาก เบากว่านี้ก็ก้อนเมฆแล้ว คือเบากว่านี้ก็น้ำตกแล้วเธอเอ้ย ให้ดูนะ คือซึมง่ายมาก อ่ะ อาจจะหยดเยอะไปหน่อยนะ แต่ปริมาณใบหน้าเกมอ่ะ ใช้แค่หยดเดียวก็ทั่วหน้าแล้ว แต่อันนี้จะหยดให้ดู สิ เสียดายนะเนี่ยเธอ นี่ เห็นไหม เป็นเนื้อน้ำเลย เห็นไหม แอบไหลแล้วเนี่ย อ่ะ ขอเกลี่ยให้ดู เนี่ยคือแบบเนื้อบางเบาแล้วแบบ เบาแบบ อืม เกลี่ยง่ายแล้วแบบ อ่ะ ขอทาบนหน้าด้วยดีกว่า เขียมเป็นคนแบบงก ทาบนใบหน้าด้วยดีกว่า เพราะว่าวันนี้มีแพลนจะออกไปข้างนอกด้วยไง อาบน้ำ อ่ะ ถ่ายคลิปซะก่อน แป๊บหนึ่ง หนึ่งแปด อืม เราค่อยเดี๋ยวไปทากันแดดทีนึงกันแดดเก่งว่าใช้ของ Plantnery นะ คือไม่ได้ อันนี้คือแบบไม่ได้อวยยศนะ คือกันแดดของแบรนด์อื่นที่เคยใช้ก็คือแบบรู้สึกว่าแบบแสบตา เพราะว่าเหมือนแอลกอฮอล์มันเยอะหรือเปล่าไม่รู้อะใช้แล้วเวลาหน้าเราหยาอย่างเงี้ย หน้าเราเมือกเราหยาอย่างเงี้ย คือแบบ เออ แสบตา แต่ของ Plantnery ทั้งสองสูตรเลย มันจะมีสูตร อ่า กันฝ้ากับ grape seed กับ tea tree นี่แหละ เกมซื้อมาทั้งสองสูตรเลยมาใช้ อืม ก็คือแบบเกมก็ใช้ทั้งสองอันเลย ทั้งทั้งสอง layer เลย เนื้อเซรั่มก็อย่างที่เห็นนะเบามาก แล้วก็ถามว่าสีมีไหม คือไม่มี ไม่แต่งกลิ่น ไม่แต่งสีอะไรใดๆเลย จุลินทรีย์ที่ได้จากธรรมชาติ ดีต่อผิวสิวหายจริงนะจ๊ะ วิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยไม่ยาก ก็เอาจริงๆนะทำความสะอาดผิวหน้าให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้ประมาณหยดสองหยดลงบนฝ่ามือ แล้วก็ทาทั่วหน้าเลยซึมง่ายมาก แล้วก็ไม่ต้องรอ คือทาเสร็จ คือทาจบเสร็จปุ๊บ คือซึมหายไปแล้ว เนื้อแมทไปกับผิวหน้าเราเลย แล้วก็สามารถลงกันดงกันแดดเสร็จแล้วก็จะลงรองพงรองพื้นแต่งหน้าตามอัธยาศัยตามที่พวกเธอชอบได้เลยนะคะ อาบน้ำเสร็จก็ใช้ เจ้าเซรั่มตัวนี้แหละหรือใครที่แบบว่าอ่า บอกก่อนนะคะหรือใครที่มีแบบเซรั่มเยอะๆไม่รู้จะใช้ตัวไหนก่อนเกมแนะนำว่าให้ใช้เซรั่มที่เป็นเป็นให้ใช้ Product ที่เป็นอ่าเนื้อน้ำที่สุดเช่นอ่ะอย่างแรก First Skin เลยมันก็ต้องต้องเป็นโทนเนอร์เนาะอ่ะโทนเนอร์ทำความสะอาดผิวหน้าเป็นการแบบ double cleansing อะเนาะอ่ะโทนเนอร์แล้วก็ตามด้วยน้ำตบอ่ะแล้วก็ตามด้วยเซรั่มที่พวกเธอต้องการอย่างเช่นอ่ะพวกเธอเป็นคนหน้ามันเป็นคนแบบสิวอักเสบเยอะหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้ตัวเนี้ยแหละอืมเซรั่ม Plantnery ก็จบสำหรับหนึ่งคืนนี้นะหรือว่าใครที่แบบโอ้ย รู้สึกหน้าแบบโทรมอาจจะ top ไปด้วยอ่ะ sleeping mask อีกหนึ่งตัวก็ได้ก็แล้วแต่รับแล้วแต่ตามอัธยาศัยของพวกเธอเลยว่าพวกเธอถนัดแบบไหนใช้อะไรยังไงคืออันนี้คือบอก trick นะอันนี้คืออ่าลำดับการใช้ของเกมนะก็จะเป็นแบบโทนเนอร์อ่าเป็นน้ำตบแล้วก็จะเป็นเซรั่มที่แก้ไขปัญหาเฉพาะจุดที่เราต้องการณช่วงเวลานั้นๆนะคะอย่างช่วงเวลาเป็นสิวก็ใช้อะไรที่เป็นเซรั่มที่แบบอ่าขจัดความมันกำจัดสิวอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะคะซึ่ง อ่าตัวเนี้ยเขาเป็นจุลินทรีย์โปรไบโอติกเนาะซึ่งแบบกำจัดพวกฆ่าเชื้อ P. acne ได้ดีนะคะเชื้อแบคทีเรียที่เป็นพวก P. acne ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวหลายคนก็คงรู้นะตรรกะเนี้ยคือ ถ้าไม่มีเชื้ออ่า P. acne หน้าไม่มัน ก็จะไม่เกิดสิวใช่ไหมอ่ะฮะนี่คือแบบ keyword หลักๆเลยที่แบบอ่า Plantnery ทำมาตอบโจทย์ให้กับเราเราที่คนที่แบบอ่าเขาเรียกว่ายังไงคนที่แบบหน้ามันมีปัญหาเรื่องหน้ามันผิวหน้ามันความมันแบบไม่คงที่หรือหน้าเป็นสิวอะไรเงี้ยเอออีกอย่างหนึ่งเลยที่สำคัญคือบอกเลยว่านางสามารถช่วยแบบคุมความ balance ให้กับเราไม่ใช่แบบ ไม่ให้หน้ามันก็คือไม่ใช่หน้าแบบ matte แห้งแห้งแบบลอกแดงเลยนะคือตัวเนี้ยไม่มีพวกแบบกรด เอ เอช เอ บี เอช เอ ตัวเนี้ยคือบอกเลยใช้แล้วไม่แสบหน้าอย่างที่แบบ เซรั่มรักษาสิวทั่วไปใช้แล้วแบบจะรู้สึกแสบหน้าใช่ไหมตัวนี้คือแบบไม่แสบสามารถใช้ได้เกมใช้มาแล้วคือรู้สึกว่าไม่แสบหน้าแล้วก็หน้าไม่ได้แบบ matte จ๋า ไปเลยแต่ก็คือแบบ ควบคุมความมันได้แล้วก็ ลดการเกิดสิวได้ดีเลยแหละก็คือแบบใช้มาเนี่ย เข้าซองที่สองแล้วยังรู้สึกว่าเออ ก็โอเคควบคุมสิวได้ดีควบคุมความมันบนใบหน้าได้ดีควบคุมส่วนเกินบนใบหน้าเราก็ได้ดีนั่นแหละก็เลยแบบว่าก็เลยเอาบอกเล่าเก้าสิบกันประมาณนี้แหละ สำหรับใครที่สนใจตัว Plantnery ตัวนี้นะคะเดี๋ยวนี้หาซื้อง่ายแล้วเธอไปซื้อที่เซเว่นกันนะคะในราคาที่ถูกแสนถูกราคาสี่สิบเก้าบาทนะคะไปลองไปซื้อมาทดลองใช้ก่อนว่าดีจริงอย่างที่ซอกอพูดไหม หรือใครที่ใช้อยู่แล้วดีไหมหรือไม่ดีอะไรยังไงก็มารีวิวมาพูดมาคุยมาแชร์ประสบการณ์กันเพื่อเป็นคลิปประกอบการตัดสินใจของคนที่กำลังจะซื้ออยู่นะคะ คลิปนี้ถ้าพูดอะไรแบบ สลวนมัวมัวเมาเมาอะไรไปก็ต้องขอกราบสุมาอภัยเตือนนะเจ้า ใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เกมด้วยนะจ๊ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดสำหรับคลิปต่อๆไปนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เกมก็ลาไปแล้วกับ Plantnery อาร์ tea tree Probiotic Intense Serum นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ